นะครับเนี่ยของจริง แต่เนี่ยต้องตั้งใจขาย
ใช่ต้องตั้งใจขายหน่อยพี่
แฮมถ้าปิดไฟตรงเนี้ยลองปิดดิลองปิดลองปิด นะครับลองปิดไฟโอ้โอเค โอ้โห ได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศ แฮม เดี๋ยวมึงเปิดเพลง เดี๋ยวมึง เปิดเพลง ตื่นเถิดชาวไทย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะฮะ เป็นไง ยังหายใจอยู่จ้ะ ยังหายใจอยู่จ้ะ ยังหายใจอยู่จ้ะถามว่าอ๋อแม่ไม่สบายหรือเปล่าอ๋อแม่สบายดีครับหลับ หลายคนถามว่าแกล้งไอสัตว์แกล้งนี่กูจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะแกล้งแกล้งเป็นตุเป็นตะเหลือเกินแกล้ง เอาละได้เวลาทำงานแล้วทุกคน
นอนเลย
อะไร
ปิดตะกร้าไปยัง
อะไรนะ
มึงปิดตะกร้าไปยัง
ปิดเสร็จแล้วไม่เดี๋ยวอีกแบรนด์หนึ่งเสร็จแล้ว
โอ้ย
<laughs>